แต้วยินดีคนจับจิ้นเบลล่าพร้อมเล่น Girl Love นางเอกสาวแต้วณฐพรงานนี้คนก็แอบแซวเพราะมีภาพใกล้ชิดกับเบลล่ารานีทำเอาแฟนๆหลายคนจับจิ้นเชียร์ให้ทั้งคู่เล่นยูริ Girl Love ด้วยกัน ล่าสุดสาวแต้วก็เปิดใจว่าก็ดีนะที่มีคนคิดถึงแต้วไม่ติดดูเป็นงานไปแต่ก็ดีใจคนคิดถึงแต้วเบลยังไม่มีงาน Girl Love ติดต่อมารอดูมันจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเรามีโอกาสอาจจะเป็นใครก็ได้นักแสดงท่านอื่นก็เล่นได้งานละครมีโปรเจกต์ใหม่ๆรอทำเยอะเลยหมายถึงร้านอาหารไม่ว่างเลยยังไม่ตกลงถ่ายงานแสดงอันไหนไม่ใช่ไม่รับเลย ยืนยันไม่เกี่ยวกับที่ไม่รับงานละครเพราะจะมีน้องไม่รู้อนาคตเลยว่ามีได้หรือเปล่าตอนนี้ทำธุรกิจก่อนเรียกว่าใช้ชีวิตไปทุกวันให้มือความสุขวันไหนพร้อมก็มีเองลุคใหม่ตัดผมสั้นเปลี่ยนบ้างเป็นบทที่ถ่ายไปแล้วจำไม่ได้ตัดผมนานมากแต้วชอบนะดูแลง่ายเขากับบุคลิกเราด้วยตอนแรกตัดเพื่องานถ่ายเสร็จแล้วก็ตัดสั้นไว้อีกทุกคนดูชอบอะไรใหม่ๆ